เรามาก็คือให้ทางคุณมานพเจ้าของโครงข่าย พี เอส ไอ อะค่ะ มาเป็น เอ้ยไอ
ไอพี
พีเอ็ม
เอ็ม
ไอ พี เอ็ม ลืมลืม ไอ พี เอ็ม ก็คือคุณมานพค่ะ เมื่อกี้มาให้การแล้ว ก็คือคำให้การก็อย่างให้ท่านทนายพูดนิดนึง เพราะว่าท่านได้เดินทางไปปาจีนต่อเนาะ มีคดี
ครับ ก็โดยสรุปว่าวันนี้เป็นการสืบพยานนัดสุดท้ายนะครับ ก็คือพยานของบริษัทฟ้าคุ้มเป็นพยานปากสุดท้ายคือคุณมานพโตกันค้า ซึ่งเป็นผู้ให้บริการโครงข่ายนะครับ ไอ พี เอ็ม แล้วก็ท่านก็มาให้โดยสรุปก็คือทางบริษัทฟ้าคุ้มเนี่ยเป็นผู้ร่วมผลิตรายการนะครับกับ
ค่ะ
ช่องลายไทยนะครับ แล้วก็ไปออกอากาศทางช่องลายไทย แล้วก็ยิงสัญญาณไปที่บริษัท ไอ พี เอ็ม แพลตฟอร์มนะครับ โดยที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรนะครับ ก็มาให้ความเห็นเป็นในในเชิงข้อเท็จจริงและและก็ทางเทคนิคเรื่องของการส่งสัญญาณภาพอะไรต่างๆนะครับ
รูปแบบความจริงค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนในเนื้อหาทางคดีเดี๋ยวรอ ต้องรอฟังคำพิพากษานะครับ
วันที่
วันที่ ยี่สิบสอง มกรา
ค่ะ
คม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา
ก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณน้องๆ สื่อมวลชนทั้งหลายที่ยังคอยติดตามข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง ข่าวนี้ดังนะ เป็นครั้งแรกมั้งที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในยุคของคสช.หรือยุคทหารปฏิวัติในช่วงนั้น
ใช่ครับ
ก็วันนี้ต้องรีบให้ท่านทนายไปปาจีนต่อ ก็ขอขอบพระคุณน้องๆนักข่าวและขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ